ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช วันที่สองแล้วที่ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม จ่ายเงินชดเชยลูกจ้างว่างงานโควิด สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้เป็นข่าวจากฝั่งประกันสังคมเพื่อเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะครับ ก่อนไปรับฟังข่าวฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และสั่นกระดิ่งที่ช่อง เพื่อรับฟังข่าวที่มีประโยชน์ในครั้งหน้าด้วยกันนะครับ เราไปฟังรายละเอียดจากข่าวนี้กันได้เลยครับ ข่าวจากกรุงเทพธุรกิจ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม จ่ายเงินชดเชยลูกจ้างว่างงานโควิดแล้ว วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ซึ่งเป็นวันที่สอง ที่สำนักงานประกันสังคมเริ่มจ่ายเงินให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ล็อตแรกที่ลงทะเบียนขอรับเงินทดแทน กรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัย หรือเพราะโควิด โดยจะได้รับในอัตรา หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างรายวันไม่เกิน เก้าสิบ วัน ถามใครลงทะเบียนได้บ้าง ตอบ หนึ่ง ผู้ประกันตนที่ไม่ได้ทำงาน หรือนายจ้างไม่ให้ทำงาน กักตัว สิบสี่ วัน เนื่องจากสัมผัสหรือใกล้ชิดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สอง ผู้ประกันตนที่ไม่สามารถทำงานได้ และไม่ได้รับค่าจ้าง ทั้งที่นายจ้างหยุดประกอบกิจการเอง หรือหยุดประกอบกิจการตามคำสั่งของทางราชการ ล่าสุดมีผู้ยื่นขอใช้สิทธิ์กว่า แปดแสน ราย จากการตรวจสอบเบื้องต้น มีผู้ที่เข้าเกณฑ์ราว สี่แสน ราย ส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างการรับรองจากนายจ้าง โดยนายจ้างและผู้ประกันตนจะต้องให้ข้อมูลที่ตรงกัน ผู้ประกันตนสามารถยื่นขอใช้สิทธิ์ สอง ช่องทางดังนี้ หนึ่ง ยื่นผ่านเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หัวข้อขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานทางออนไลน์ สอง ยื่นด้วยวิธีปกติ โดยดาวน์โหลดแบบขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช และพิมพ์แบบออกมากรอกข้อมูล พร้อมแนบสำเนาหน้าบัญชีธนาคาร และจัดส่งเอกสารให้สำนักงานประกันสังคมทางไปรษณีย์ตอบรับ ทางโทรสาร ทางอีเมล หรือทางไลน์ ตามที่สำนักงานประกันสังคมในแต่ละพื้นที่กำหนด จากนั้นจะได้รับการแจ้งผลการตรวจสอบคุณสมบัติ หากไม่ได้รับสิทธิ์สามารถอุทธรณ์ได้ใน สามสิบ วัน ส่วนนายจ้างจะต้องกรอกแบบรับรองการปิดกิจการจากเหตุโควิด สิบเก้า ทางเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือจะติดต่อสำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ก็ได้ สอบถามเพิ่มเติมสายด่วนสำนักงานประกันสังคม โทรศัพท์ หนึ่งห้าศูนย์หก ขอขอบคุณแหล่งข่าวไทยคู่ฟ้า อีจัน และกรุงเทพธุรกิจนะครับ และนั่นก็คือข่าวดีสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่จะได้รับเงินชดเชยจากประกันสังคมนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้แรงงานและผู้ประกันตนทุกคนได้รับเงินชดเชยในครั้งนี้ด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวดีๆที่มีประโยชน์ในครั้งหน้า สำหรับคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ